เหมือนคนที่ถูกลอตเตอรี่อะ ได้มาแล้วก็หายไปอย่างรวดเร็ว เพราะไม่เคยวางแผน ไม่เคยมองเห็นคุณค่าของไอเดียของความคิด เห็นแค่ว่าอยากได้เงินก่อน อยากมีเงินก่อน แต่ไม่รู้เลยว่าไอไอสิ่งที่มันมีค่ามากกว่านั้นมันอยู่ข้างในตัวคุณ แล้วเดี๋ยวมันมาเองไอ้พวกนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นผมจะเริ่มจาก หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับ มีสามเคล็ดลับ ผมจะเขียนไปก่อนเลยแล้วกันว่า หนึ่ง ก็คือว่าง เอ้ย หนึ่ง ก็คือว่าง ว่างหมายความว่าไง อืม หนึ่ง ว่าง ซึ่งมันจะจำแนกก็คือ ท้องว่าง อืม เวลา และจิต เอ่อ ตามหลักศาสนาพุทธ พระพุทธเจ้าก็บอกแล้วนะว่าเวลาฉัน บอกพระภิกษุสงฆ์ว่าให้เหลือพื้นที่เอาไว้ด้วย แต่สำหรับผมนะครับ อันนี้เป็นส่วนตัวทุกคนเอาไปใช้ได้นะ ผมกินข้าววันละหนึ่งมื้อ แต่ก่อนที่จะกินผมจะให้ตัวเองหิวจัดๆเลย และช่วงนั้นแหละเป็นช่วงที่ไอเดียผมมาได้ดีมาก อย่างแรกเลยเนี่ย ท้องว่าง บางคนบอกหิวเหรอ ก็ได้ หรือกินให้เหลือพื้นที่เอาไว้นะครับ เป็นการแฮกเลยนะ อันนี้มันจะทำให้เราเนี่ยหัวแล่นมากขึ้น เราจะสังเกตเห็นเวลาเรากินอิ่มๆ เราจะทำไง ง่วงนอนใช่ไหม อืม เราลองท้องว่างๆดู ผมจะใช้เทคนิคนี้ประจำนะครับ ว่าช่วงท้องว่างผมจะมีไอเดีย มีความกระฉับกระเฉงมากกว่าตอนกินอิ่ม ทำไมคนส่วนใหญ่ต้องบอกว่ากินเข้าไปเยอะ เดี๋ยวไม่มีแรงทำงาน ไอ้นู่นนี่นั่น เราไม่ได้ใช้แรงทำงาน เราแค่รอรับการดาวน์โหลดเข้ามา โอเคไหม นี่คือไม่ใช่ใช้แรงทำงาน คุณลองปล่อยท้องให้ว่างนะครับ เช่นสมมุติคุณต้องกินข้าวเช้า ลองกินข้าวเที่ยงหรือบ่าย ลองทดลองดู ไม่ได้บอกว่ามันจะทำแล้วทุกคนเหมือนกัน มันต้องค่อยๆฝึกนะครับ อย่างผมโอเค ผมกินมื้อเดียว แต่มื้อนึงเนี่ย ผมจะให้ร่างกายหิวจัด แล้วก็กินอัดเลย แน่นปึก หลังจากนั้นผมก็จะเริ่มเหนื่อยละนะ แล้วพอถึงช่วงค่ำ ยิ่งจะมาไลฟ์เนี่ย ผมจะพยายามไม่ให้ตัวเองอิ่ม เพราะไม่งั้นผมจะสื่อสารไม่ได้ ถ้าวันไหนผมอิ่ม ผมไม่ไลฟ์ เพราะผมไม่มีไอเดียที่จะไปต่อได้ คือมันอยู่ในโหมดของจำศีลละ โหมดของการควรจะพักละนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการแฮ็กคุณลองสังเกตจับร่างกายให้ให้ได้ก่อน ผมชอบบอกเสมอว่าถ้าคุณยังไม่สามารถควบคุมร่างกายของคุณได้ คุณก็ควบคุมการ เอ่อ การดึงดูดหรือสิ่งรอบๆข้างคุณได้ เพราะฉะนั้นท้องให้ว่าง มันจะเป็นกุญแจ ในการแฮ็กทางด้านทางทางด้านชีวภาพของคุณก่อนอันดับแรก สมองคุณจะเริ่มแล่นขึ้น แต่ถ้าท้องว่างแล้วใจคุณมันยังไม่นิ่ง มันยังแล่นไปดู Facebook คนนั้นดูคนนี้หนักเลยนะครับ คุณเอาพลังงานของคุณที่มันกำลังเอา เอ่อเขาเรียกว่า เอ่อทำงานอย่างแข็งขันน่ะ เพื่อที่จะผลิตน้ำย่อยหรือเตรียมตัวที่จะรับอาหารมาเนี่ย มันไม่พร้อมจะรับอะไรเลย เพราะคุณเอามือถือมาแทรกแล้ว แทนที่มันจะรับอะไรจากเรื่องใหม่ๆเข้ามามันไม่พร้อมรับละ หนึ่งท้องว่าง สองเวลาว่าง อันนี้ผมชอบพูดประจำนะ ตอนที่ผมเป็นเจ้าของกิจการ ผมก็จะบอกลูกน้องเหมือนกันนะ ว่าเวลาเราทำงาน เราชอบบอกว่าไม่มีเวลาว่าง เพราะงานมันเยอะ แต่คุณเชื่อไหมว่าถ้าเรา รีบทำงานให้เสร็จ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหน ต่อให้เป็นงานบ้านก็ตาม ต่อให้เป็นอะไรก็ตาม เราจะมีเวลาเหลือเฟือเลย เช่น ตอนผมเป็นลูกน้องเขา ผมทำงาน แปดชั่วโมงใช่ไหม งานมาออตรงหน้าเต็มเลย ผมจะพยายามเคลียร์ตัวเองให้เสร็จก่อนบ่ายโมง แล้วที่เหลือเป็นเวลาของผม ผมก็เอาไปนั่งเล่นนอนเล่นคิดไอเดียทำอาชีพอื่นของผม ผมก็เลยขายออนไลน์ได้ในยุคนั้น เริ่มมามีไอเดียเปิดร้านนั้นร้านนี้มากขึ้น เห็นไหม เพราะฉะนั้นท้องว่างกับเวลาว่าง อย่าบอกว่าไม่มีเวลาว่าง ถ้าบอกว่าไม่มีไม่มีเวลาว่าง แสดงว่าคุณ ยังไม่ได้โฟกัสอะไรเลย เวลามันมีอยู่แล้ว เวลาผมเชื่อว่าเวลาว่างของคุณมี อย่าบอกว่าคุณไม่รูดมือถือเลย อย่าบอกว่าตอนที่คุณดูผมตรงนี้เนี่ย มันก็คือเวลาว่าง แล้ววันที่ผมไม่ไลฟ์ล่ะ ผมชอบบอกนักเรียนเสมอนะครับ ที่เรียน สิบห้า วันกับผมว่า ผมหลอกให้พวกคุณน่ะ มาใช้เวลา สอง ชั่วโมงต่อวัน เป็นเวลา สิบห้า วัน คุณยังมีความอดทนที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ใช้เวลาที่คุณบอกมันมีน้อยนิด บางคนทำงานเหนื่อยแทบตาย รีบดิ้นรนกลับมาเรียน เพราะคุณเป็นไง เห็นค่า และมันบอกคุณว่าคุณเคยทำได้แล้ว คำว่าเวลาว่าง แล้วคุณเชื่อไหมว่า สอง ชั่วโมงคุณลองคูณ สามร้อยหกสิบห้า วันไปสิ คุณมีเวลาว่างกี่ชั่วโมงครับ แล้วมันหายไปไหนแล้วตอนนี้ อย่าบอกว่าคุณไม่มีเวลาว่าง มันจะไม่มี มันเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์นะปากคุณน่ะ ใครชอบพูดว่าไม่ว่าไม่มีตังค์ นั่นแหละ มันจะไม่มี แพงจัง โอเค คุณเป็นคนขาดแคลน โอเคไหม เทคนิคมันอยู่แค่นี้ เวลาว่าง เพราะฉะนั้นอย่าพูดว่าไม่มีเวลาว่าง ผมยังจำได้เลย ผมสอนนักเรียนอย่างเงี้ย ผมบอกว่าต้องหาสิ่งใหม่ ก็จะมีบางคนบอกว่า พี่ไม่มีเวลาว่างเลย ลูกสองคนนู่นนี่นั่น โอเค มันเป็นแบบนั้นเราไม่ ผมก็เงียบ ผมก็โอเค คือทุกสิ่งที่เราพูดเราตัดสินตัวเองเรียบร้อยแล้ว โอเคไหม เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าไม่มีเวลาว่าง มันเป็นไปตามนั้น ถ้าบอกว่าจะหา ก็แค่จะหา ถ้าบอกว่ามี มันมีทันที แค่นั้น นี่เป็นไฟบังคับ ใครเรียนกับผมจะรู้ว่าผมบังคับก่อน แล้วเดี๋ยวถึงเวลาคุณรู้ คุณค่อยๆเฉเฉลยออกมา แรกๆคุณต้องก้มหน้าก้มตาทำ แต่ผลลัพธ์มันจะบอกคุณ ใครที่เรียนคอร์สสิบห้าวันกับผมอะ คุณสังเกตเห็นไหมว่ามันเห็นทันทีเลย แล้วระหว่างที่เรียนยังไม่ถึงสิบห้าวันด้วย มันเห็นทันทีเลย จริงไหม เพราะว่าคุณก้มหน้าก้มตาทำ และคุณเชื่อมต่อกันกับผม มันก็เลยง่าย แต่ถ้าลองปล่อยมือแล้วให้คุณไปทำเอง มันจะเริ่มยากละ คุณต้องเปลี่ยนนิสัยคุณให้ได้นะครับ ต้องเปลี่ยนให้ได้ นั่นแหละ นั่นแหละ มันจะเป็นกุญแจนะ ท้องว่างเวลาว่าง และมันจะไม่มีเลยถ้าจิตใจคุณไม่ว่าง จิตว่างหมายความว่าจำได้ไหมว่าผมเคยบอกว่าคุณวันๆเนี่ยคุณต้องคิดนะครับ ให้มันอยู่ในลู่ทางของตัวคุณเอง ลู่ทางของตัวคุณเองเนี่ย บางทีเราพยายามคิดใช่ไหม แล้วทีนี้เนี่ยจิตใจของเราเนี่ย มันอยู่ในโหมดเขาเรียกว่าตะกะ หรือพยายามจะเอาตัวรอดเกินไป และนั่นมันจะทำให้เราไม่ได้อยู่ในจิตว่าง จิตว่างของผมหมายความว่าลองออกไปดูสิว่าฝนฟ้าลมพัดใบไม้มันเป็นยังไงบ้าง เรื่องของเมื่อวานนิโคลัสเทสลาผมได้บอกไปแล้วว่าเขาแวบมาเนี่ยตอนที่เขาอยู่ที่สวนสาธารณะนะเขาอยู่ในช่วงที่จิตใจเขาผ่อนคลาย อืม จิตใจคุณต้องว่าง แล้วก็อย่าพยายามนะครับ อย่าพยายามไปเสพไอ้พวกอย่างนี้ อย่าพยายามนะ เพราะฉะนั้นท้องว่างเวลาว่างและจิตว่างข้อที่หนึ่งคือการว่างของคุณ ลองสังเกตตัวเองค่อยๆทำ มันจะทำให้จินตนาการคุณเริ่มมา รับข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะครับ ลองค่อยๆ ตอนนี้มันอาจจะดูงงๆอยู่ เบอร์เบอร์อยู่ มันต้องปรับ ปรับทางกายภาพ ปรับทาง เอ่อเขาเรียกว่าชีวภาพของเราด้วยภายในเราด้วยนะครับ แล้วก็จิตใจเราอีก เรียนสด อาณาจักรแห่งจิตวิญญาณนำพาความสำเร็จที่จะสอนสดๆเนี้ยในวันที่ สิบเอ็ด หรืออีกไม่กี่วันละ ในวันที่ สิบเอ็ด ธันวา ถึงวันที่ สิบห้า ธันวา นะครับ สอนสดๆผ่านซูม เห็นหน้าชัดแจ๋วเลย ถามตอบได้เลย สงสัยอะไรถามตอบสดๆนะครับ สดๆเลยนะ อ่า เรียน ห้า วัน ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เรียนผ่าน Zoom ในคอร์สนี้เนี่ย ตอนแรกผมบอกว่ามีเขียนบันทึกเป็นก็ไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิ และผมก็ใส่เรื่องของจิตวิญญาณหรืออาณาจักรแห่งจิตวิญญาณนำพาความสำเร็จก็คือเกี่ยวข้องกับจินตนาการในซีซั่นหนึ่งเข้าไปแล้ว แต่ซีซั่นสองผมได้เตรียมเนื้อหาของจินตนาการเนี้ยให้มันตรงเข้ามากับเรื่องกฎแรงดึงดูดและจิตวิญญาณพร้อมกันได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นซีซั่นสองจะพูดถึงจินตนาการอีกรอบหนึ่งที่ลึกขึ้น แล้วก็เสริมด้วยการเขียนบันทึกให้ได้นะจำได้ไหมที่ผมบอกว่าถ้าคุณเขียนบันทึกเป็นเนี่ยคุณจะอยากนั่งสมาธิ ใครที่ไม่ชอบนั่งสมาธินั่งไม่ได้คุณจะอยากเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจตรงนี้นะครับ เรียนสด ห้า วันนะครับ ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะ